สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะฮะกับผมลุงเลสเตชันนะฮะมหรสพของคนชอบตกปลาพาเพื่อนๆมาตกปลาบ่อทรายครับผม <laughs> วันนี้ผมมาตกปลาบ่อทรายที่ผมอ่อยไว้นะครับผมก็มา ก่อนหน้าที่ผมมาถึงเนี่ยมาถึงได้สักพักเนี่ยมีคนหว่านแหอยู่ตรงหัว ฝั่งนู้นที่เป็นป่านู่นนะครับ แล้วก็คุณลุงก็ดูดน้ำนะปึ้ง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 เลย น้ำลงไปประมาณสักเอ่อ สามสิบเซนประมาณฟุตนึงนะครับระดับน้ำยุบลงไปประมาณ สามสิบเซนสามวัน <laughs> พุธพฤหัสศุกร์แล้วก็มาวันเสาร์นะสามวันเต็มๆน้ำยุบลงไปแล้วนะครับ ก็มาถึงก็อ่อยเลยนะมาถึงก็อ่อยเหยื่อปกตินะครับมีเม็ดขึ้นนะครับ ก็มาถึงบ่ายสองฝนตกเลยเนี่ยเพิ่งหยุดได้สักพักหนึ่งเริ่มร้อนอากาศเริ่มร้อน มีอาการนะอาการปลาไหลไหล ทุ่นไหลลงไปนะแต่มันไม่เหมือนตอกนะมันไม่ได้ตอกลงไป วันนี้ผมมาตกโดยการใช้ทุ่นนะเป็นทุ่นน้ำลึกนะครับ ขนาดเจ็ดมิลนะฮะยาว สิบสี่เซนนะจริงๆทุ่นชุดนี้มันมีอยู่หลายหลายหลายความยาวนะครับมีสิบเซนสิบสองแล้วก็สิบสี่ผมเอาตัวสิบสี่เซนยาวที่สุดนะครับซึ่งจะทำสิบหกเซนก็ได้นะแต่มันจะใหญ่ไปนะครับ สิบสี่เซนนี่กำลังงามเลยนะความยาวนะครับ ของ body นะ ความใหญ่ของ body อยู่ที่เจ็ดมิลความยาวที่สิบสี่เซนยาวรวมนะความยาวรวมตั้งแต่ ขาต้นขาไปถึงปลายหางเนี่ยอยู่ที่สี่สิบเก้าเซน หางเนี่ยมีทั้งหมดห้าข้อสีข้างบนน่ะเป็นหางกลวงนะเป็นงานกลวงส่วนช่วงตั้งแต่โคนไหล่ไหล่ทุ่นไปถึงอ่า เกือบถึงปลายเนี่ยเป็นอ่า body เอาเป็น แกนคาร์บอนสีขาวนะเป็นแกนแข็งนะเป็นเขาเรียกหรือเรียกอย่างคือหางตันนั่นเองนะครับผม ข้อดีของการทำทุ่นลักษณะแบบนี้ก็คือ มันจะทำให้ทุ่นเนี่ยยืนน้ำนิ่งหนึ่งนะ body ใหญ่แบบนี้ยืนน้ำนิ่งนะสองหางใหญ่ๆ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดห้า มิลเนี่ยมองระยะสี่ห้า ห้าสี่ไปถึงประมาณแปดหนึ่งเนี่ยสวยเลยกำลังงามเลยถ้าเลยแปดหนึ่งไปอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับผม ก็ ข้อดีก็คือมันยืนน้ำนิ่งที่เนี่ยมันเป็นคลื่นนะมันจะมีคลื่นลมธรรมชาติเนาะมีลมมีคลื่นแล้วก็มันลึกนะฉะนั้นเราต้องมี body ที่ยาวๆแล้วก็ใหญ่พอประมาณไม่ควรใหญ่เกินไปนะ ใหญ่ๆก็ดีฮะ <laughs> แล้วแต่ชอบแต่ผมชอบประมาณนี้กำลังดีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูอาการทุ่นของลักษณะแบบนี้ว่าการยืนน้ำนิ่งเหมือนที่ผมบอกไหมนะยืนนิ่งไม่นิ่งดูจากกล้องที่เวลาที่ผมถ่ายจากกล้องตัวนี้นะ ถ้ามันไม่นิ่งเนี่ยมันจะไหลไปไหลมาเราต้องมาคอยปรับกล้องแต่ถ้ามันนิ่งคือเราวางกล้องไว้ปุ๊บก็จะรู้เลยนะว่ามันไม่ขยับไปไหนเลยมันจะอยู่ยืน ยืนน้ำนิ่งสู้คลื่นสู้ลมสู้แดดสู้ฝน เจอปลามันก็สู้นะ <laughs> จะเจอหรือเปล่าแค่นั้นเองนะฮะ ที่นี่เป็นบ่อทรายที่มีปลา หลากหลายสายพันธุ์มากนะฮะที่ที่ทราบจากเจ้าถิ่นที่ถามถามกันมานะ หลักๆที่จะเห็นคือชะโดเยอะมากนะมีชะโด แล้วก็ที่เห็นโดดๆวันที่ผมมาอ่อยเป็นยี่สกแล้วก็มีลูกปลานิลนะ วิ่งไปวิ่งว่ายผ่านไปผ่านมาแถวนี้ข้างล่างเนี่ย แล้วก็ เห็นเขาคุยกันข้างบนเมื่อกี้ที่คนที่มาหว่านเนี่ยโอ้ปลาบึกปลาบึกเออไม่ใช่ปลาปลาสวายปลาสวายก็ว่างี้ จริงไม่จริงแท้ยังไงเดี๋ยวรู้กันวันนี้ก็ลองนั่งตกไปถึงเย็นนะดูบรรยากาศไปด้วยกันนะปลาไม่กินแล้วก็มาดูทุกอาการทุ่นดูบรรยากาศนะครับผม ดู พักผ่อนนะพักผ่อนหย่อนใจดูสิการพักผ่อน บรรยากาศที่นี่กำลังดีเลยนะฮะเนี่ยร้อนระอุเลยครับผม <laughs> ติดตามรับชมนะวันนี้มากับทุ่นโคตรหมานรุ่นโคตรหมานลุงเลย์สเตชั่น <laughs> เดี๋ยวหูเรื่อง ลมมาแล้วลมมาแล้วครับ เอาละเริ่มแล้วครับ เอาละครับเริ่มแล้วครับ <laughs> ดูนะฮะ ปลากำลังเข้าเลยฮะ เม็ดกำลังมาแบบซุยๆเลยนะดูลมฮะ ดู โดนลมฮะโอ้โหมืดท้องฟ้ามืดหมดเลย โอ้โห ปลากำลังเข้าพอดีเนี่ยช่วงแบบมานั่งได้สองชั่วโมงกว่าๆปลากำลังเข้าเลย คือเม็ดนะกำลังเข้ามานะ นั่งอยู่ตั้งนานเม็ดไม่เข้าตอนนี้เม็ดเข้านะ มาพร้อมกับลมโอ้โหดู มืดตึ๊บอือหือทางฝั่งของ อ่าหันคานะฝั่งด้านด้านซ้ายมือกล้องเนี่ยหันคา ขวามือในเมืองนะยังสว่างสว่างอยู่นะ แต่มาทางด้านนี้ฮะ <laughs> สันบุรีฮะมืดตึ๊บดูโอ้โหดูลม ดูลมฮะนี่เดี๋ยวอีกสักครู่ <laughs> ยังมีโอกาสได้มูฟดูทรงจะได้มูฟนะนี่ โอ้โหเดี๋ยวเราดูก่อนเนาะ เม็ดกำลังเข้าเลยนะ โอ้โหแล้วก็ถ่ายย้อนแสงด้วยอ่ะ <coughs> ผมต้องย้ายมาทางนี้ เออเอามุมนี้แล้วกันนี่ถ้ามุมนี้ก็จะสว่างหน่อยนะ เรามานั่งอยู่มุมนี้ต่องั้นย้ายมามุมนี้นะที่นั่งเดิมนั่นแหละ เนี่ยบรรยากาศ ดูเถอะ ฝั่งนี้ฟ้าใสสวย นะถ้าไม่ได้หาย้อนแสงก็จะสวยๆอย่างนี้แหละ โอ้โหดู อากาศดีฮะโอ้โหเขียวปิดเลย ปลากำลังเข้าเลยนะพี่น้อง เพื่อนๆครับเม็ดปลากำลังเข้าเลยครับพี่น้องครับ อือ เริ่มเริ่มไม่ต้องได้กางกันแล้วครับพี่น้องครับ โอ้โหน้ำที่แบบว่า กำลังสวยเลยอะทุ่นกำลังมองเห็นชัดเจนใสแหววเลยนะทุ่นนี่แบบว่า <coughs> กำลังดีอะ ไม่รู้จะบอกไง เอา กางร่มให้ให้กล้องก่อน เดี๋ยวดูก่อนเด้อดูมุมกล้องก่อนดิพี่น้อง โอ้โหดูนะอืม โอ้โหไอโดก็ขึ้นดีแท้ไม่ใช่โดไม่ใช่โดนกน้ำโอ้โหดูวิวสวยฮะ นี่สี่ข้อสี่ห้าข้อสี่โอ้ยตั้งไว้ห้าข้อสี่ สี่ข้อสี่ดูแดดส่องมาทางไหนไม่รู้ แสงสว่างเข้ามาที่ตัวทุ่นโอ้โห มองเห็นชัดเด่นเป็นสง่า ปลาอยู่ไหนเนาะ เนี่ยเม็ดปลาเข้าอยู่หน้าทุ่นเลยนะ เม็ดปลาเลยทุ่นไปประมาณสัก ฟุตเดียวเนี่ย สี่ข้อสี่เป๊ะๆเอาละ อืม เนี่ย ด้านล่างนี่นะลูกปลานิลนะ ตัวประมาณนิ้วนะโอ้โหมาเป็นหมู่บ้านเลยฮะ <laughs> มาเป็นฝูงเลย มาเป็นขโยงผมเอาอาหารเนี่ยอ่อยๆไว้เนี่ย โจ้งๆไว้เนี่ย เรามาเทสดูว่ามันมีปลามันก็มีปลานะ จะโดก็วันนี้ก็ไม่ค่อยมาวุ่นวายนะถ้าจะโดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นเม็ดอยู่ข้างหน้าเนี่ย นี่ไม่มีเม็ดจะโดแบบสู้ๆเลยนะ แต่มันจะมีเม็ดปลานิลน่ะเม็ดเป็นพวกปลาเล็กปลาเก็ดนะนะมันจะ มาเป็นช่วงๆมาเป็นชุดๆแต่เวลาโยนอาหารลงไปปุ๊บเนี่ยเม็ดนี่จะหายไปเลยนะ <coughs> บอกพักสักพักหนึ่ง เราเราเซตทุ่นอะไรได้เสร็จรอดูสักพักนึงเม็ดก็จะเริ่มขึ้นอีก ขึ้นด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังล้อมทุ่น แต่ไม่กินโอ้โห นู่นฝั่งนู้นฝนตกแน่เลยเดี๋ยวสักครู่นะผมว่าได้จะได้มุกจริงๆนะเนี่ย เหมือนเมฆเริ่มก่อตัวแล้วนะครับโอ้โห มืดตึ๊บเลยฮะ โอ้โห เดี๋ยวถ้าถ้าได้ลงเม็ดใหญ่เราคงต้องเก็บของนะ เนี่ยลมมันเริ่มเย็นๆมาแล้วเนี่ย มันพัดมาจากทางสันบุรี ไปทางในเมือง ดูเม็ดขึ้นอยู่ตรงหน้าทุ่นนี่ดู เม็ดขึ้นล้อมทุ่นอ่ะ ผมไม่อยากลังนะลังเนี่ยอาจจะเห็นอาการแต่เราอยากตก ปลากินไง เป็นหลังก็เป๊ะนะมีสองอย่าง <laughs> เห็นอาการชัดแน่ <coughs> ดูลมพัดใบไม้ลงมาเมื่อกี้ยังอันนี้อยู่เลยโอ้โห โอ้โหเมฆเมฆก่อตัวดำลึงคึงคังไม่รู้จะตกทางไหน แต่บนหัวนี่ก็มืดหมดแล้วนะ ถ้าตกมันจะได้ปื้อ เดี๋ยวนะเก็บกล้องก่อน แรกเก็บกล้องเจ้าปัญหาก่อน มีประโยชน์ประยันอย่างนี้กล้องเนี่ย เสียฮะ แจ้งเสียฮะ แจ้งชำรุดฮะ พอดีละ ขออนุญาต เก็บก่อนนะ ฝนจะตกว่ะดูแล้วเดี๋ยวมันจะเปียกชุ่ม เดี๋ยวมันจะวุ่นวายอยู่กันนี้ ต้องเก็บตอนที่ฝนยังไม่ตกนี่แหละว่าตอนนี้บนหัวนี่มืดหมดแล้ว เดี๋ยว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 เก็บครัวก่อนเด้อ อย่าเอาอะไรไปชี้ฟ้าตอนนี้ห้ามอันตราย เก็บก่อน อึ๊บ เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนเป็นเป๊ะก็ได้เดี๋ยวดูบรรยากาศก่อนเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อน ตอนนี้อันตรายฮะ ลมเริ่มมา กินฝนนะสัญญาณฝนนี่ไม่ลงหรอกแต่ว่ามันมืดแล้วครับผม เราต้องรีบเคลียร์ เก็บอุปกรณ์ก่อนนะ เก็บอุปกรณ์ก่อน ลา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 ฉันจะโอ้ยมึงไม่ไปเกี่ยวปลาวะเนี่ยมันเกี่ยวเลยนิ้วฉันเนี่ยโอ้โหตายแต่ เลือดกระฉูดเลย เอาแล้ว เอาแล้วตกแล้วของแท้แล้ว นั่นฉันว่าแล้วฉันว่าแล้ว ฉันว่าแล้วตกเม็ดใหญ่ด้วยเอาแล้วไง เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กำลังเก็บเดี๋ยวใจเย็นๆนะ โอ้โหเอาแล้วครับตกของจริงแล้วครับ เม็ดใหญ่ด้วยฮะเม็ดใหญ่ด้วย เนี่ย ไม่เก็บไม่เก็บ เก็บบ่เก็บ เม็ดใหญ่ด้วยนะเม็ดใหญ่ด้วยนะมาเตือนแล้วมาเตือนแล้ว นู่นเม็ดใหญ่ด้วยนี่นี่มาแล้วโอ้ย เม็ดเบลเลอร์เลยดูดู เอาแล้วครับเปียะแน่ โครงการเปียะหน้ามีแน่วันนี้นะเดี๋ยวเนอะเดี๋ยวเนอะ อุ้ย เอาแล้วครับ โอ้โหตกมาแล้วโบเบ้โบเบ้แล้ว อุ้ยขนทั้งสองรอบของอ่ะเดี๋ยวเนอะ ใจเย็นๆนะครับพี่น้องเย็นๆกำลังกำลังเคลียร์อยู่ครับพี่น้องครับใจเย็นๆนะครับ โอ้ยไหนละตะกี้แดดออกวันนี้สองอารมณ์นะ ตอนมาแดดอย่างร้อนละ ร้อนเสร็จแล้วก็เป็นฝน ฝนฝนลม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 ฝนฝนเออเออ เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนเอาโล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  เอาลงเว้ยเอาลงเว้ยของแท้แล้วเว้ย ของแท้แท้ว่าแล้วครับเนี่ยนะ เราต้องเอาของที่มันจะเปียกๆก่อน เอาหมุนผิดหมุนถูกอยังไงเฮ้ย เอาละ หมุนผิดหมุนถูกเลย โอ้เก็บละ เก็บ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 ลุงเก็บด่วนด่วน ด่วนจีไปสนีจ้า โอ้ยเนาะ เอาอาหาร มาซะก่อน เก็บด่วนครับเก็บด่วน ทุกอย่างเก็บด่วนตอนนี้ ฝนมาแล้วครับทุกคน เอานี่ก็ปิดมาได้แหม เก็บของด่วนเลยครับปิดกล้องกันนะจ๊ะปิดกล้องนะจ๊ะ ฝนตกแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ภารกิจ ภารกิจวันนี้ไม่สำเร็จนะ ฝนตกแล้วโอ้โหฝนตกแล้วครับ ดูนะครับนู่นสันบุรีมืดตึ๊บเลยครับโอ้โหมาแล้วฝน ยกเลิกภารกิจวันนี้ด่วนจีโอ้ยโอ้ยฝนตกแล้วฝนตกแล้วโอ้โหดูดูดู โอ้ยเก็บปิดประตูเอา เอาไปแล้วก็ปิดปิดประตูไปแล้วครับผมฝนตกฝนตกโอ้ยหนอ เดี๋ยว เอาเปิดยังไงมันรถอ่ะ เปิดปิดประตูมาเอาแล้วเฮ้ยเอาโอ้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 หนีฝนหนีฝนทุกคน โอ้ดู โอ้โหมืดหมดเลย ดู ทุกคน โอ้โห ทุกคน น่ากลัวมากเลย ฝนตกน่ากลัวมากเลย โอ้โหดู มืดหมดเลยนะครับผม นู่นน่ะ โอ้โหดู สันบุรีนู่นน่ะมืดหมดเลยครับผม ฝนตกอย่างหนักเลยนี่ดีนะเก็บของทัน เสี้ยววินาทีเดียวผมขึ้นมาถึงข้างบนแป๊บเดียวเองฝนตกแล้วดูดูลมข้างนอก โอ้โห เอาแล้วนะกลับแล้วนะครับผมทุกคน กลับแล้วครับกลับแล้วครับ